สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการสาระน่ารู้กับศาลปกครองอีกครั้งหนึ่งนะครับมาพบกับพวกเราสองคนนะครับ
ครับผม
อย่างเช่นเคยนะครับ
ครับ
กับผมนายธีรพงศ์บุญทองนะครับ พี่ต้นตาลครับทำหน้าที่ดำเนินรายการนะครับ
ครับกับผมนายสันพงศ์ฐิติกรทับทองครับพนักงานคดีปกครองชำนาญการพิเศษนะครับผมก็ทำหน้าที่มาพูดคุยกับพี่ต้นตาลแล้วก็ท่านผู้ฟังทุกท่านแล้วก็
ครับผม ครับผม
วันนี้ก็มีอุทาหรณ์ที่จะนำมาเล่าสู่กันฟังอีกเช่นเคยนะครับเพราะว่า
ครับผม
เพื่อประโยชน์ ในการดำเนินการของหน่วยงานของรัฐหรือ เพื่อประชาชนหรือผู้รับฟังจะได้รับรู้เกี่ยวกับข้อมูลว่าเอ๊ะเรื่องนี้อยู่ในอำนาจของศาลปกครองหรือเปล่านะครับผมหรือแล้วก็เป็นข้อเท็จจริงที่ใกล้เคียงกับตัวเองที่จะใช้สิทธิ์ฟ้องคดีได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับก็เช่นเคยนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับเพราะว่าคดีปกครับ
ก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับ ประชาชนเหมือนเดิมนะครับก็จะได้
ใช่ครับ
ฟังกันง่ายๆเข้าใจนะครับพี่ต้นตาล
ครับเพราะว่าคดีปกครองนี่อยู่รอบๆตัวเราเลยครับ
นะครับผม
ไม่ว่าจะหันไปทางไหนก็มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งนั้นนะครับ
ใช่
จากที่ฟังฟังมานะครับพี่สุ
ใช่ครับ ครับผมก็นั่นแหละครับก็ วันนี้เราก็มาแนะนำศาลกันเช่นเคยนะครับก็จะได้รู้กันว่าศาลเราทำอะไรกันนะครับผม
ครับผม ครับสำหรับท่านไหนที่ว่าฟังรายการของพวกเราแล้วนะครับ และต้องการที่จะเอ่อ ต้องการตรวจสอบว่าเรื่องเดือดร้อนเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องกับศาลปกครองหรือเปล่า หรือทำคดีมาสู่ศาลได้หรือไม่นะครับ
ครับ
ก็สามารถโทรเข้ามาปรึกษาที่ศาลของเราได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ สาม สอง เจ็ด ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ ศูนย์ นะครับ หรือว่าตอนไหนสะดวกที่จะเดินทางมาด้วยตัวเอง
ครับ ครับ
ก็สามารถเดินมาเดินทางมาที่ศาลของพวกเราได้นะครับศาลของพวกเราเนี่ยตั้งอยู่ที่เลขที่
อ่าศาลเรา
เก้าแปดศูนย์ทับเก้าแปด ถนนเพชรเกษมตำบลชะอำ
ครับ
อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรีนะครับ
ครับผม
ซึ่งศาลของเราเนี่ยมีเขตอำนาจศาลครอบคลุมถึง สี่ จังหวัดด้วยกันนะครับ ก็มีไล่มาตั้งแต่ประจวบคีรีขันธ์นะครับพี่สุเพชรบุรี
ครับ ครับ
ราชบุรี และสมุทรสงครามนะครับ
ครับ
สำหรับท่านใดที่มีภูมิลำเนาหรือว่ามีมูลคดีเกิดใน
ครับ เกิด
สี่ จังหวัดนี้ก็
ครับ
สามารถนำคดีมาสู่ศาลปกครองของเราได้เลยนะครับ
ใช่ครับก็ถ้าใคร เห็นว่าเป็น คดีปกครองหรือเปล่าสงสัยนะครับผมก็สามารถโทรมาได้ตามเบอร์ที่พี่ต้นตาลได้ให้ไว้นะครับหรือถ้าสะดวกก็เดินทางมาเองนะครับผมซึ่งที่ตั้งของเราก็อยู่เส้นในผมเรียกเส้นใน
ครับผม ครับผม ครับผม
เส้นในก็คือมันมีเส้นบายพาสนะครับใช่ไหมเราเรียกเส้นบายพาสเข้าใจง่ายๆกับเส้นในเส้นในคือคือ
ครับผมใช่ครับ
วิ่ง
วิ่งตั้งแต่หัวหินขึ้นมา
วิ่งวิ่ง ใช่ตั้งแต่ชะอำหัวหินลงไปนะครับหรือว่าถ้าขึ้นมาจากกรุงเทพ
ครับผม ครับ
ก็ผ่านหัวหินเส้นในนะครับก็ขึ้นมา ที่ตั้งของศาลปกครองเพชรบุรีก็อยู่เส้นในนะครับผมก็
ใช่ ใช่ครับเอ้ยลืมนิดนึงครับพี่สุครับ ก็จะมีเบอร์สายด่วนด้วยครับ ยังมีเบอร์สายด่วนที่สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ
แล้วครับอ่าครับผม
ที่เบอร์
ครับ
หนึ่งสามห้าห้าด้วยนะครับ
ครับก็ก็เป็นสายด่วนที่สามารถจำง่ายๆนะครับผมก็คือสงสัยประการใดก็ถ้าเห็นว่าไอ้เลข
ครับผม
ยาวๆที่เป็นเลขปกติเลขโทรศัพท์ปกติจำไม่ได้ก็หนึ่งสามห้าห้านะครับอันเป็นเลขสายด่วนซึ่งถ้าท่านเอก็จำไม่ได้อีกนะครับท่านอาจจะเข้าไป
จำไม่ได้ ใช่ครับ
search ใน
ใช่ครับ
อินเทอร์เน็ตได้ได้ไหมพี่น้ำตาล
ได้ได้เหมือนกันครับเพราะว่าเรามีหลากหลายช่องทางมากเลยครับที่จะอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนทุกท่านนะครับได้นำคดีหรือว่าได้ติดต่อศาลปกครองของพวกเรานะครับไม่ว่าจะเป็น
ครับเขียน ครับผม
Facebook ของศาลเราเอง
ครับ
ซึ่งมีชื่อว่า Facebook สำนักงานศาลปกครองเพชรบุรีนะครับ
ครับ
หรือว่าจะเป็นทาง YouTube ที่ว่าเข้าไปฟังรายการของพวกเราก็ได้เช่นกันนะครับชื่อช่องสำนักงานศาลปกครองเพชรบุรีนะครับ
ครับอืม อืม
เข้าไปก็ก็สามารถกดไลค์กดแชร์และแสดงความคิดเห็นให้กับพวกเราให้กันได้นะครับ
<laughs> ครับ ครับผมก็ได้เป็นกำลังใจในการทำงานต่อไปนะครับคือถ้าท่านไม่มี
ก็ ใช่ครับ
Facebook ไม่มีอะไรนะ YouTube อะไรเนี่ยก็
ครับผม
ก็เข้าไปที่ Google นะครับน่าจะ
ใช่ครับ
ก็ search ได้ก็พิมพ์เข้าไปเลยว่าสำนักงานศาลปกครองเพชรบุรีนะครับผมก็น่าจะขึ้น
ใช่ครับก็ขึ้นมาเหมือนกันครับ
ก็จะขึ้นเบอร์โทรมาเหมือนกันนะครับก็ทั้งเบอร์โทรปกติและหนึ่งสามห้าห้านะครับผม
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็สงสัยประการใดก็สามารถโทรมาสอบถามได้ที่เจ้าหน้าที่จะมีเจ้าหน้าที่รับโทรศัพท์อยู่นะครับท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับผมตรงนี้ก็
ครับ ครับ
พูดทุกครั้งนะครับเพราะว่า
ใช่ครับ
ท่านจะได้ สบายใจนะครับถ้าโทรมาแล้วก็ได้รับ ฟังจากเจ้าหน้าที่นะครับหรือถ้าท่านเห็นว่าสะดวกที่จะมาที่ศาลเองก็มาได้เลยนะครับที่ศาลปกครองเพชรบุรีนะครับก็เข้ามาแล้วก็ตอนนี้ก็ช่วงโควิดก็มีมาตรการตามปกตินะครับก็ตรวจอุณหภูมิวัดอุณหภูมิแล้วก็ล้างมือเรียบร้อยแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่นะครับว่าจะมาสอบถามเกี่ยวกับคดีว่าเป็นคดีปกครองหรือเปล่าหรือปรึกษาคดีนะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่
ครับ ครับ ครับ
คอยที่จะให้คำแนะนำในส่วนนี้อยู่นะครับก็
อันนี้ฟรีใช่ไหมครับพี่สุขถ้าเข้ามาปรึกษาเฉยๆเนี่ย
อ๋อครับฟรีครับไม่ไม่คิดค่า
ครับผม บางท่านอาจจะกลัวว่ามีค่าใช้จ่ายหรือเปล่า
ไม่คิดค่าใช้จ่ายอะไรครับผมก็ดีครับพี่น้ำตาลก็ก็ชัดเจนนะครับว่า
ครับ
คำถามนี้ก็เราก็ต้องบอกว่าการปรึกษาคดีนี้ก็ฟรีครับฟรีนะครับเราให้คำแนะนำในการฟ้องคดีปกครองนะครับขั้นตอนกระบวนการตามที่กฎหมายกำหนดไว้ว่าถ้าเรื่องนี้เป็นเรื่องคดีปกครองใช่ไหมครับคือคำถามแรกก็คือว่าที่ที่ท่านมาเนี่ย
ครับ
ท่านคงสงสัยหรือบางท่านไม่สงสัยก็ไม่เป็นไรมาคุยกันได้แต่แต่บางท่านสงสัยเนี่ยก็เข้ามาสอบถามก็ได้ว่าเอ๊ะคดีลักษณะอย่างเงี้ยเป็นคดีปกครองหรือเปล่านะครับผมหนึ่งคำไอ้คือคำถามแรกใช่ไหมครับ
ครับผม ครับ ครับ
คำถามต่อไปคือเอาแล้วต้องดำเนินการอย่างไรนะครับก่อนนำคดีมาฟ้องต่อศาลปกครองนะครับเพราะว่าบางทีกระบวนการขั้นตอนเนี่ยบางท่านเองอาจจะยังไม่เข้าใจนะครับท่านผู้ฟังทุกท่านอาจจะไม่เข้าใจนะครับบอกว่าเอ๊ะจะนำคดีมาสู่ศาลปกครองเนี่ยต้องทำอย่างไรต้องไปจ้างทนายหรือเปล่านะครับผมหรือว่า
ใช่ ใช่ ต้องมีขั้นตอนยุ่งยากไหม
หรือหรือว่าจะ ต้อง เขียนเองเขียนเองได้ไหมนะครับหรือต้องให้พิมพ์นะครับหรือต้องทำอย่างไรนะครับผมไอ้กระบวนการอย่างเงี้ยก็
ครับ
จริงๆแล้วก็เป็นเรื่องที่สงสัยกันอยู่นะครับเพราะว่าปกติเราก็จะชินอยู่กับศาลยุติธรรมนะครับเวลาฟ้องคดีแพ่งคดีอาญาใช่ไหมครับ
ครับ
พอเวลาเราจะฟ้องเนี่ยเราก็ต้องตั้งทนายใช่ไหมครับเพื่อ เขียน ร่างคำฟ้องนะครับไม่ว่าจะเป็นคดีแพ่งคดีอาญานะครับเอ๊ะแล้วศาลปกครองอะ
ครับผม อ่า
ศาลปกครองต้องเป็นอย่างนั้นไหมนะครับพี่ต้นตาลสงสัยไหม
จ้าใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมครับสงสัยไหม
สงสัยแทนตาสีตาสาทั้งหลายครับบางคน
อ่าใช่ครับ
มาผู้เฒ่าผู้แก่แบบไม่รู้เรื่องไม่รู้ราวแต่ต้องการมีเรื่องเดือดร้อนต้องการจะพึ่งศาลของเราเนี่ย
อ่า
ก็เข้ามาก็จะเข้ามาแบบงงๆนะครับก็ต้องฟังเป็นข้อมูลจากตรงนี้ไปแหละครับพี่สุครับ
ใช่ ใช่ก็ต้องบอกว่าการฟ้องคดีปกครองนั้น สามารถยื่นฟ้องได้ด้วยตนเองนะครับผม
ครับผม
หรือจะมอบอำนาจให้กับผู้ที่ตนเองไว้วางใจ
อืมครับ
หรือมอบอำนาจให้กับทนายความ
ครับ
คำคำว่ามอบอำนาจทนายความเนี่ยจริงๆแล้วไม่ได้เป็นการเขาเรียกตั้งทนายคล้ายๆที่จะไปเหมือนหรือคล้ายกับที่เราจะไปฟ้องศาลยุติธรรมนะคนละแบบกันมอบอำนาจหมายถึงก็เหมือนมอบอำนาจทั่วไป
ครับ
มอบอำนาจให้พี่ต้นตาลมาฟ้องคดีปกครองโดยเริ่มโดยดำเนินการมีอำนาจตั้งแต่เริ่มต้นฟ้องคดีจนถึงคดีถึงที่สุดหมายถึงว่ามีการอุทธรณ์ขึ้นไปก็มีอำนาจในการพิจารณา
อืมครับ
หรือก็ยื่นคำฟ้องอุทธรณ์ด้วย
ครับผม
แล้วมีอำนาจในการจำหน่ายคดีก็คือหมายถึงว่าเวลาที่ศาล มาคุยเรียกมาคุยกันก็มีอำนาจในการ ที่จะตัดสินใจว่า อ่ะถอนฟ้องอะไรเงี้ยใช่ไหมครับก็ก็ว่ากันไปเขียนเขียนมอบไปไอ้ตรงอำนาจที่จะมอบให้เนี่ยให้ชัดเจนนะครับตรงนี้ก็คือเป็นการ
อืมครับ ครับ ครับ
ฟ้องคดีได้ด้วยตนเองหนึ่งก็คือเขียนคำฟ้องตามปกติเขียนด้วยลายมือก็ได้พิมพ์ก็ได้นะครับ
ครับ
นะครับผม แล้วก็ถ้าไม่ฟ้องตนเองก็มอบอำนาจ
ครับ
มอบอำนาจให้ใครก็ได้ก็คือผู้ผู้ที่ตนเองไว้วางใจ
ครับ
นั่นแหละครับเขียนคำฟ้องแล้วก็มอบอำนาจแล้วก็คนที่รับมอบอำนาจก็มีอำนาจเซ็นในคำฟ้องได้นะครับผมส่วนนั่นแหละครับจะมอบให้ใครก็ได้รวมไปถึงทนายความ
ครับผม อ
อืมื
ม
ส่วนทนายความก็คือเวลาที่ได้รับมอบอำนาจก็การมอบอำนาจก็คือมีใบมอบอำนาจแล้วก็ สำเนาทะเบียนสำเนาบัตรประชาชนของผู้มอบก็คือ
ครับ
รับรองสำเนาถูกต้องนะครับและผู้รับมอบด้วยนะครับผมก็แค่นั้นไม่ไม่ต้องมีใบแต่งทนายอะไรมานะครับเป็นการมอบอำนาจลักษณะนี้ครับ
อืมครับ ครับ
นะครับเวลาฟ้องคดีปกครองอันนี้ก็คือเน้นย้ำเรื่องการ ฟ้องคดีเกี่ยวกับการฟ้องด้วยตนเองหรือมอบอำนาจก็ได้เกี่ยวกับว่าเอ๊ะเราจะต้องจ้างทนายความไหม
ครับ ครับผม ครับผม
นะครับตรงนี้ชัดเจนไหมครับชัดเจนนะครับว่า
ครับผมชัดเจนครับคือสุครับ
เวลาฟ้องคดีเนี่ยเราอาจจะเป็นลักษณะอย่างนี้ได้นะครับผมท่านผู้ฟังก็ฟังไว้แล้วก็
อืมครับผม
เข้าใจแล้วก็สื่อสาร กับเพื่อนๆ
ครับ
หรือประชาชนคนอื่นนะครับฝาก
ครับฝากนะครับฝากประชาสัมพันธ์ต่อๆกันไปนะครับ
ใช่ฝากประชาสัมพันธ์ต่อไปก็ว่าจะได้รู้จักว่าเวลาฟ้องคดีปกครองเวลายื่นฟ้องเนี่ย
ครับ
เราต้องแต่งทนายไหมนะครับผมก็จะได้เข้าใจตรงนี้นะครับพี่ต้นตาล
อืมครับผม ครับ แล้วส่วนอ่าอุทาหรณ์คดีในวันนี้แหละครับพี่สุ
ก็ อ๋ออุทาหรณ์นะครับวันนี้ที่เราจะเอามาพูดคุยกันเนี่ยก็น่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ถ้ากิ่งไม้
ครับ
ต้นไม้ที่ว่าอยู่ข้างทางอยู่ข้างทาง
ครับ อืมแค่เกริ่นมาแค่นี้ก็น่าสนใจแล้วครับ
นะครับผม คือ เวลาที่ทำทางเนี่ยเวลาทำถนนเนี่ยใช่ไหม
ครับผม ครับ
ทำถนนก็ต้องมีต้นไม้อยู่ข้างทาง
ครับ
อาจจะเพื่อประโยชน์ของความสวยงาม
อืมครับผม
หรือเพื่อประโยชน์ของการกันแสง
ครับผม
ต้นไม้เห็นไหมครับต้นไม้ข้างทางต้นไม้อยู่ตรงกลาง
ครับ
ตรงเดี๋ยวนี้มันมีสี่เลนใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับ
แล้วแล้วมีเกาะกลางอยู่ตรงกลาง
ครับ
ก็ก็มีต้นไม้ด้วยก็เห็นไหมครับ
ครับ ครับผม
ไอ้ต้นไม้ทั้งข้างทางตรงตรงกลางเนี่ย
ครับผม
ก็เพื่อประโยชน์อะไรลักษณะอะไรก็ต้องดูกันสวยงามหรือเพื่อกันแสง เคยเคยขับรถใช่
ครับครับผม
นะครับพี่ต้นตาลก็ขับรถทุกคนทุกท่านก็ขับรถใช่ไหมครับเวลาสวนกันก็จะเป็นอย่างนั้น
ครับผม ครับก็ฟังมาแค่นี้ก็น่าสนใจแล้วครับเดี๋ยวเราต้องอุบไว้ไว้ต่อกันช่วงหน้าดีกว่านะครับพี่สุครับท่านเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดียวนะครับ
ก็เดี๋ยว ครับ ได้ครับอ่าช่วงหน้าครับ ครับผม
ครับก็กลับมาพบกับพวกเราอีกครั้งหนึ่งครับกับช่วงที่สองของรายการนะครับ
ครับ
ช่วงนี้ก็มาฟังพี่สุเล่าอุทาหรณ์คดีที่นำมาฝากกับพวกเราในวันนี้กันนะครับ
ครับผม
เมื่อกี้พี่สุก็เกริ่นนำนิดๆหน่อยๆแล้วว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะครับฟังดูแล้วก็น่าสนใจและก็น่าสนุกนะครับพี่สุครับ
ครับผมก็ช่วงที่แล้วก็เกริ่นนำไปนิดหน่อยนะครับแต่ตอนนี้ก็ขอพูดเป็นน้ำจิ้มสักหน่อยนะก่อนที่จะไปเข้าข้อเท็จจริง
ครับผม ครับผม
ที่เป็นอุทาหรณ์ในเรื่องนี้แล้วก็
อืมครับ
ข้อกฎหมายแล้วก็คำวินิจฉัยของศาลปกครองสูงสุดนะครับ
ครับผม
แต่ก่อนที่จะไปเข้าส่วนนั้นนะ
ครับ
เราก็ลองมาคุยกันเล็กๆน้อยๆเพื่อเพื่อให้ ความเข้าใจนะครับหรือความสงสัยนะครับเพิ่มความสงสัยให้มากขึ้นนะครับมันก็จะได้
ครับ ครับผม ใจสงสัยว่าเอ๊ะมันเป็นยังไงนะอ่าครับผม
เอ๊ะมันยังไง ใช่เอ๊ะมันเป็นยังไงเอ๊ะมันเป็นยังไงนะครับผมก็เรื่องตาลก็สงสัยได้นะครับเพราะว่าเราคุยกันว่าเอ๊ะลักษณะอย่างเงี้ยประชาชนท่านผู้ฟังก็สงสัยได้เหมือนกันนะครับผมก็สมมุตินะครับเราขับรถไปหรือเราไปจอดรถอยู่ตรงไหน
ครับผม ครับผม ครับ อืมครับ
เราเห็นต้นไม้อยู่ข้างทางหรือตรงกลางทางใช่ไหมครับผม
ครับ
สมมุติว่า ต้นไม้เนี่ย มันปกติดีก็คือขึ้นสวยงามเลยต้นกิ่งก้านสาขาใหญ่โตใช่ไหมครับแต่อยู่ๆช่วงที่ขับรถไปเนี่ยมันก็เกิดฝนตกหนักมีลมแรงนะครับผม
ครับ
อยู่ๆกิ่งไม้หักลงมาอาจจะมาโดนรถเราหรือโดนโดนโดนตัวเราแล้วเราได้รับบาดเจ็บอย่างเงี้ย
อืม ครับ
ทำให้ทรัพย์สินเราเสียหายแล้วเราได้รับบาดเจ็บอย่างเงี้ย เนื่องมาจากฝนตกหนักและลมพัดแรงอย่างนี้ใช่ไหมครับอย่างเงี้ย ใครจะต้องรับผิด
อื
อย่างไรหรือเปล่า
ม ต้องโทษฟ้าโทษลมหรือเปล่าครับที่
อ่าใช่ใช่
ที่พัดต้นไม้หักมาโดน
หรือ ถ้าเทียบกันอีกอ่ายกตัวอย่างอีกอย่างหนึ่งก็คือขับไปขับไป
ครับ
อ้าว ต้นไม้ที่ล้มอยู่ไอ้ต้นต้นไม้ที่อยู่ข้างทางหรือตรงกลาง
ครับ
ถนนอย่างเงี้ย เอ่อก็มีต้นไม้ที่ที่ มันผุพังยืนต้นตายอยู่อย่างเงี้ยสมมติยกตัวอย่างนะยืนต้นตายอยู่
อืมครับอืมครับ ครับ
อยู่ก็ไม่ได้เกิดฝนตกหนักไม่ไม่ได้เกิดวาตภัยไม่ได้เกิดอะไรที่อุทกภัยที่มันรุนแรงตามธรรมชาติใช่ไหมครับ
อืมครับผม
อยู่ๆขับขับไปอยู่ๆโชคดีกิ่งไม้มันหักลงมา
<laughs> ครับ
นะครับผมทับ ทับรถหรือโดนเราได้รับอันตรายแก่กายใช่ไหมครับหรือว่าสมมุติถ้าทับรถเราแล้วก็รับรถทับรถ
ครับ
จนคนที่ขับไปเนี่ย อาจจะต้องบาดเจ็บเสียหายถึงถึงพิการหรืออันตรายต่อชีวิตอย่างเงี้ย
พิการ อืมครับผม
ก็อย่างเงี้ยต้นไม้สองลักษณะสองลักษณะที่ผมยกตัวอย่างเนี่ย ใครจะต้องรับผิดใช่ไหมครับ
อืมใช่ใช่น่าคิดนะครับ
ใช่ไหมครับความรับผิดเหมือนกันไหม
ครับผม
ใช่ไหมครับ
ครับ
นะครับพี่ดนตาสงสัยได้ใช่ไหมครับ
ครับผมถ้าผมเป็นผมไม่รู้มันก็เอ้ยโทษฟ้าโทษลมลมมันพัดแรงตกมาหาเรา
อย่าง อย่าง อย่างแรกเอาแล้วมันเป็นคดีปกครองได้อย่างไร
อืมใช่ครับเนี่ยครับสงสัยตรงนี้แหละครับ
ใช่ไหมครับที่ที่ที่พูดขึ้นมาใช่ไหมครับ
ครับ
อย่างน้อยเนี่ยเราเราลงมาพูดเกริ่นๆดูว่าถ้าจะเป็นคดีปกครองเนี่ยก็ต้อง มีหน่วยงานของรัฐหรือหน่วยงานทางปกครองเข้ามาเกี่ยวข้องซึ่งเป็นคู่กรณีฝ่ายหนึ่งใช่ไหมครับถ้าเป็นเอกชนต่อเอกชนเนี่ยเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมครับ
อืมเข้ามาเกี่ยวข้องใช่ใช่ครับ ครับผม ครับผม
ดังนั้น ก็อ่ะแล้วนี้มันมีมีไหมมีไหมนะครับคือคือเราต้องมาดูกันเป็นไล่ๆไปให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังด้วยว่าเอ๊ะเวลาดูว่าเป็นคดีปกครองหรือเปล่านะครับผมก็เราต้องดูว่าเอ๊ะแล้วถนนที่สร้างขึ้น
ครับ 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 อืม
การมีหน้าใครมีหน้าที่มีภารกิจใช่ไหมครับในการสร้างถนนและมีภารกิจในการดูแลบำรุงรักษาถนน
อืม
ซึ่งรวมถึงต้นไม้
อื
ที่อยู่ข้างถนนแล้วก็กลางทางด้วย
ม ครับผม
ใช่ไหมครับว่าใครเป็นผู้ ดูแลใช่ไหมครับหน่วยงานของรัฐไหมใช่ไหมครับ
ครับ อืมครับแต่คุณคุณก็จะเป็นพวกเทศบาลอะไรอย่างนี้หรือเปล่าครับพี่สุครับ
ใช่ไหมครับ ก็ก็ถนนนี่ก็อาจจะมีมีหลายมีหลายถนนที่อยู่ในความรับผิดชอบของแต่ละหน่วยงานที่แตกต่างกันไปนะพี่ต้นตาลนะ
อืม อ๋ออ๋อครับมีแตกแยกไปอีกนะครับครับผม
เข้าใจว่าอย่างนั้นนะครับผม ซึ่งในในในเรื่องอุทาหรณ์นี่ก็คือของกรมทางหลวงกรมทางหลวงนะครับผมก็กรมทางหลวงเขาก็มีหน้าที่ในการสร้างถนนแล้วก็ดูแลบำรุงรักษาถนนอยู่แล้วเป็นเป็นภารกิจของกรมกรมอยู่แล้วนะครับผม
อืมครับผม อืมเช่นกันครับ ครับผม
ก็ทีนี้สมมติถ้าถ้าถนนนี่มันอยู่ในความรับผิดชอบของหน่วยงานของรัฐหน่วยงานใดเนี่ย
ครับ
แล้วก็ เกิดเหตุอย่างที่ยกตัวอย่างขึ้นมาเนี่ยก็เกี่ยวกับหน่วยงานของรัฐแล้วใช่ไหมครับ
อืมครับผมครับ
ใช่ไหมครับว่า มีภารกิจหน้าที่ดูแลบำรุงรักษา
ครับ
ถนนรวมถึงต้นไม้ข้างถนนด้วยอย่างเงี้ยครับผมก็แสดงว่าเกี่ยวกับหน่วยงานรัฐที่มีหน้าที่ดูแลแล้ว
อืม ครับผม
ใช่ไหมครับ ก็ แสดงว่าคนที่ได้รับความเดือดร้อนเสียหายก็ก็เริ่มมองออกแล้ว
ครับครับ
ท่านท่านผู้ฟังก็เริ่มมองออกแล้วใช่ไหมครับว่าอ้าวถ้าอย่างนี้ก็มีคู่กรณีขึ้นมาแล้ว
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับคู่กรณีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยก็เป็นหน่วยงานทางปกครองแล้วใช่ไหมครับก็ทีนี้
ครับ
พอเราได้เห็นแล้วว่ามีหน่วยงานของรัฐแล้วก็ไปดูซิว่าถนนที่ว่าเนี่ยอยู่ในหน่วยงานของรัฐหน่วยงานใดใช่ไหมครับผมก็ถ้าเราเห็นว่าเราได้รับความเสียหายจากร่างกายชีวิตทรัพย์สินอย่างไรเนี่ย
ครับผม
เราก็อาจจะฟ้องเรียกค่าเสียหายได้นะครับผมเป็นเป็นเรื่องที่เป็นสิทธิ์ของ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 ประชาชนผู้ได้รับความร้อนเสียหายต้องบอกอย่างนั้นนะครับไม่ใช่ไปยุให้ใครฟ้องนะครับผมแต่ว่าเป็นสิทธิ์นะครับผมซึ่ง
อืมครับผม ครับ <laughs> ครับผม ใช่ครับ
ซึ่งพอใช้สิทธิ์แล้วเนี่ยผลออกมาจะเป็นยังไงเนี่ยก็เป็นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
อ่าศาลรับไม่รับก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ
เป็นใช่ก็ก็เป็นเรื่องปลายทางไปนะครับผมแต่ตอนนี้ก็คือเรามาพูดคุยกันในเรื่องนี้เพราะว่าเป็นเรื่องที่ถ้าได้รับความเดือดร้อนเสียหายแล้วเอ๊ะเรามีสิทธิ์ที่จะใช้ทางไหนได้บ้างนะครับผมก็
ครับผม ครับผม
ทางหนึ่งก็คือถ้าเป็นคดีที่เห็นว่าคู่คู่กรณีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นหน่วยงานทางปกครองเนี่ยก็นึกถึงศาลปกครองไว้ได้ก่อนนะครับผมอ่ะนะครับผมก็พอได้เข้าใจแล้วนะครับ
อืมครับผม ครับ
เราก็มาคุย เกี่ยวกับข้อเท็จจริงในเรื่องนี้นะครับก็จะได้ ดูไปว่า ข้อเท็จจริงในเรื่องนี้เป็นยังไงนะครับผมและข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องเป็นยังไงแล้วก็ศาลศาลศาลสูงพิพากษาว่าอย่างไรนะครับผมก็ข้อเท็จจริงในเรื่องนี้คือ
ครับผม ครับ ครับ
อย่างนี้ครับ ผู้ฟ้องคดีเนี่ย ได้ขับรถจักรยานยนต์โดยมีบุตรสาวนั่งซ้อนท้ายไปด้วยนะครับเมื่อมาถึงที่เกิดเหตุได้มีกิ่งของต้นกระถินขนาดใหญ่ที่อยู่บริเวณไหล่ทางหักลงมาทับผู้ฟ้องคดีและบุตรสาวได้รับบาดเจ็บสาหัส
อื
โดยบุตรสาวเนี่ยของผู้ฟ้องคดีได้เสียชีวิตในวัน
ม
เดียวกันนั้นนะครับผมส่วนผู้ฟ้องคดีเนี่ย
โอ้
ต้องกลายเป็นคนพิการและแขนและขา อ่อนแรงนะครับผม
อืม
ผู้ฟ้องคดีเห็นว่ามูลเหตุที่เกิดขึ้น เนี่ยเกิดจากการที่กรมทางหลวงละเลยต่อหน้าที่ไม่ดูแลให้เจ้าหน้าที่ใช้ความระมัดระวังในการตรวจตราดูแลบำรุงรักษา โค่นหรือตัด แต่งต้นไม้ทุกชนิดในเขตทางหลวงให้อยู่ในสภาพแข็งแรงปลอดภัยเพื่อป้องกันมิให้เกิดอันตรายต่อผู้ใช้ทางทางหลวงนะครับ
ครับ
อันเป็นหน้าที่ตามที่กฎหมายกำหนดให้ต้องปฏิบัตินี่ผู้ฟ้องคดีกล่าวอ้างว่าอย่างนี้นะครับผมผู้ฟ้องคดีจึงนำคดีมาฟ้องต่อศาลเพื่อขอให้กรมทางหลวงได้ชดใช้ค่าเสียหายให้กับผู้ฟ้องคดีพร้อมดอกเบี้ยนะครับนี่คือข้อเท็จจริงสั้นๆนะครับ
อืม อืม ครับ
แต่แต่ก็เป็นข้อเท็จจริงในเรื่องในเรื่องนี้ซึ่งซึ่งเราก็เกินเกินที่ว่ายกตัวอย่างมาให้ดูนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องของกรมทางหลวงนะครับผู้ฟ้องคดีก็ฟ้องมาลักษณะอย่างนี้นะครับผม
ครับครับ ครับ ครับผม
ก็ ก็จะเห็นได้ว่านะครับ ผู้ฟ้องคดีก็ได้รับความร้อนเสียหายมาจากการที่ต้นไม้
อืม
ล้มทับกรณีนี้ต้นผู้ฟ้องคดีเนี่ย
ใช่ว่าขับขับอยู่แล้วก็ล้มลงมาเลยใช่ไหมครับอืม
พิการเลยนะครับต้นไม้พิการใช่พิการแล้วก็ลูกสาวก็เสียชีวิตนะครับผมก็ซึ่งผู้ฟ้องคดีก็อ้างว่า
แล้วก็เสียชีวิตด้วย ครับผม
ต้นไม้ อยู่ในเขตของกรมทางหลวง
อืมครับ
นะครับผมและซึ่งกรมทางหลวงก็มีหน้าที่ตามที่กฎหมายกำหนดในการที่จะดูแลบำรุงรักษานะครับผมในเมื่อไม่ดูแลบำรุงรักษา นะครับ
<laughs>
ก็ ก็ถือว่า
บกพร่องต่อหน้าที่ครับผม
บกพร่องต่อหน้าที่หรือหรือหรือละเลยต่อหน้าที่ในการไม่ดูแลรักษาทำให้เกิดความเสียหายกับผู้ฟ้องคดีหรือเปล่านี่คือผู้ฟ้องคดีอ้างมาลักษณะนี้นะครับผม
ครับ อืมครับ
นะครับผมก็ ก็ต้องดูกันไปนะครับว่า ถ้า เป็นต้นไม้อย่างที่ผมว่าหรือเปล่านะครับผมว่าต้นไม้หรือมีมีเหตุที่เกิดจาก
ครับ
ภัยธรรมชาติหรือเปล่า
อืม
หรือเป็นต้นไม้ที่ผุพังยืนอยู่ข้างถนนแล้วอยู่ๆอยู่ๆไม่ได้เกิดจากภัยธรรมชาติไม่ได้เกิดจากเหตุสุดวิสัยนะครับผม
ครับ ครับแสดงว่าศาลก็จะดูจากต้นกฐินนี้เป็นหลักเลยครับว่าเป็นต้นไม้ประเภทไหนหรือว่ายังไงเกิดจากเหตุแบบไหน
ก็ผมเข้าใจนะครับจะเข้าใจนี่นี่เราคุยกันเดี๋ยว
ครับ ครับผม
ส่วนคำพิพากษาศาลสูงว่าไงเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวเราค่อยไปฟังกันแต่นี่เราเราก็อ่านข้อเท็จจริงแล้ว
ครับผม ครับ
นะครับพี่ต้นตาล
วิจัยกันเอง
ครับเราเราเราไม่ได้วิจัยเราเรามาคุยกันแบบชาวบ้านชาวบ้านว่าเอ๊ะเราสงสัยกันได้
<laughs> ครับผม ครับ
ลักษณะอย่างนี้นะครับผมว่าเอ๊ะแล้ว
ครับ
แล้วทำ มีเหตุอย่างเงี้ยก็คือเราก็ต้องไปดูอย่างนี้ใช่ไหมใช่ไหมครับก็ไปดูว่าเอ๊ะต้นไม้มันเป็นลักษณะยังไงมีมีภัยธรรมชาติไหมหรือ
ครับ อ่ามันยังแข็งแรงดีอยู่ไหม ครับผม
หรือหรือต้นไม้ผุพังแล้วแล้วต้องตัดแต่งไหมใครใครมีหน้าที่ต้องรับผิดชอบจริงไหมภารกิจภารกิจภาระหน้าที่
อืมครับ ในส่วนเนี้ย
ในในส่วนนี้เป็นของใครจริงหรือเปล่าใช่ไหมครับถ้ามีมีหน้าที่
ครับ ใช่ใช่
และไม่ยอมทำ
อ่า
ใช่ไหมครับก็ถ้าเป็นคดีปกครองก็เป็นการละเลยต่อหน้าที่
อืมครับผม
ถ้าเกิดความเสียหายแก่บุคคลอื่น
ครับ
ก็ ก็เป็นละเมิดจากการละเลยนะครับผมก็ก็ต้องชดใช้ค่าเสียหายให้แก่คนนั้นด้วย
อืมครับผม ผู้เสียหายนะครับครับผม
ผู้เสียหายด้วยนะครับก็เป็นเรื่องไล่ไล่กันไปให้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 ได้เห็นนะครับก็โอเค
ครับผม งั้นเดี๋ยว
เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาฟังกันว่า ข้อกฎหมายแล้วก็คำวินิจฉัยของศาลปกครองสูงสุดนะครับช่วงหน้า
ครับงั้นเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดียวครับ ครับก็กลับมาพบกับช่วงสุดท้ายของรายการนะครับก่อนที่เราจะไปฟังว่าศาลท่านจะวินิจฉัยว่ายังไงบ้างเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องกันนะครับว่าจะมีอะไรกันบ้างนะครับ
ครับผมก็ได้ทิ้งท้ายไว้ตอนที่แล้วนะครับใช่ไหมครับว่าคดีนี้ก็คือผู้ฟ้องคดีกล่าวอ้างว่ากรมทางหลวงเนี่ย
ครับผม
ไม่ดูแล ต้นไม้ที่อยู่ในเขตทางหลวงทำให้ตัวเองผู้ฟ้องคดีได้รับความเสียหายนะครับผมก็นำคดีมาฟ้องกรมทางหลวงเพื่อชดใช้ค่าเสียหายให้แก่ตัวผู้ฟ้องคดีเองนะครับผมนี่คือคือคือเรื่องราวที่ทิ้งท้ายไว้เมื่อช่วงที่แล้วนะครับผมคดีนี้ก็เลยมีประเด็นประเด็นว่ากรมทางหลวงเนี่ยกระทำละเมิดต่อผู้ฟ้องคดีหรือไม่นะครับหากเป็นการกระทำละเมิดจะต้องชดใช้ค่าสินไหมทดแทนให้แก่ผู้ฟ้องคดีหรือไม่เพียงใด
ครับผม ครับ อืม
นะครับผมก็ในเมื่อผู้ฟ้องคดีกล่าวอ้างมาว่าได้รับความเสียหายดังนั้นก็ประเด็นก็อยู่ประมาณนี้นะครับผมพี่ต้นตาลแล้วก็ท่านผู้ฟังนะครับ
อืมครับผม
เรามาดูข้อกฎหมายกันนะครับว่าข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องกันมีอะไรบ้างนะครับก็ก็จะมีนะครับ ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา สี่สองศูนย์ นะครับก็นี่ถือถือว่าเป็น กฎหมายหลักว่าเกี่ยวกับการละเมิดนะครับผม
อืมครับผม
ก็ สี่สองศูนย์ นั่นก็คือผู้ใดจงใจหรือประมาทเลินเล่อทำต่อบุคคลอื่นโดยผิดกฎหมายให้เขาเสียหายแก่แก่ชีวิตก็ดีร่างกายก็ดีอนามัยก็ดีเสรีภาพทรัพย์สินหรือสิทธิ์อย่างหนึ่งอย่างใดก็ดีนะครับท่านว่าผู้นั้นทำละเมิดต้องชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเพื่อการนั้น นะครับผม กฎ ข้อกฎหมายต่อมาก็คือพระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่พศสองห้าสามเก้านะครับมาตราห้านะครับหน่วยงานของรัฐต้องรับผิดต่อผู้เสียหายในผลแห่งละเมิดที่เจ้าหน้าที่ของตนได้กระทำไปในการปฏิบัติหน้าที่นะครับ ในการนี้ผู้เสียหายอาจฟ้องหน่วยงานของรัฐได้โดยตรงนะครับผมแต่จะฟ้องเจ้าหน้าที่ไม่ได้นะครับผม
อืม
ก็ พระราชบัญญัติอีกพระราชบัญญัติก็คือพระราชบัญญัติทางหลวงนะครับพศสองห้าสามห้านะครับมาตราสี่นะครับทางหลวง ความหมายของทางหลวงหมายความว่าทางหรือถนนซึ่งจัด ไว้เพื่อประโยชน์ในการจราจรสาธารณะทางบกไม่ว่าในระดับพื้นดินใต้ดินเหนือพื้นดินหรือใต้ดินเหนืออสังหาริมทรัพย์อื่นนอกจากรถไฟ และหมายความรวมถึงที่ดินพืชพันธุ์ ไม้ทุกชนิด และอาคารหรือสิ่งอื่นอันเป็นอุปอุปกรณ์ของทางบรรดาที่มีอยู่หรือที่ได้จัดไว้ในเขตทางหลวงเพื่อประโยชน์แก่งานทางหรือเพื่อ หรือผู้ใช้ทางหลวงนั้นนะครับผม
อืม
งานทางหมายความว่ากิจการใดที่ทำเพื่อหรือเนื่องในการสำรวจการก่อสร้าง การขยายการบูรณาการหรือการบำรุงรักษาทางหลวงนะครับผมหรือการจราจรบนทางหลวงนะครับผมแล้วก็รวมไปถึงกฎกระทรวงแบ่งส่วนราชการกรมทางหลวงกระทรวงคมนาคมพศสองห้าห้าแปดนะครับผมข้อที่สองวรรคหนึ่งกำหนดว่าให้กรมทางหลวงมีภารกิจเกี่ยวกับการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านทางหลวงการก่อสร้าง และบำรุงรักษาทางหลวงให้มีโครงข่ายทางหลวงที่สมบูรณ์ครบถ้วนทั่วทั้งประเทศอันนี้คือกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะครับดูภาพอ่านกฎหมายภาพรวมแล้วทีนี้ก็ต้องมาดูว่าทางหลวงเขามีกรมทางหลวงเขามีหน้าที่หรือเปล่านะครับถ้าฟังดูก็ก็เข้าข่ายว่ามีหน้าที่นะครับในการ
อืม ครับ มีใช่ครับ
ก่อสร้างทางหรือก็บำรุงทางหลวงดูแลรักษาทางหลวงนะครับทีนี้ทีนี้ต้นไม้เนี่ยอยู่ในเขตทางหลวงก็ต้องดูแลด้วยหรือเปล่าก็
ครับ ครับ อืม
เราไปฟังคำวินิจฉัยของศาลปกครองสูงสุดดูนะครับว่า
ครับผม
เป็นยังไงนะครับท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับว่าท่านฟังแล้วข้อเท็จจริงแล้วข้อกฎหมายเนี่ยท่านคิดเห็นอย่างไรนะครับว่าเอ๊ะเรื่องเรื่องนี้ทางกรมทางหลวงต้องรับผิดไหมนะครับผมแล้วก็พี่น้ำตาลคิดว่าอย่างไรนะครับว่า
ครับ ครับ ครับผม
กรมทางหลวงต้องรับผิดไหมนะครับผม
อืม ก็จากที่ดูก็
คิดคิดคิดว่าไงครับ
ผมคิดว่าน่าจะต้องมีส่วนในการรับผิดนะครับเพราะว่าจากที่ดูก็คือทงทางหลวงก็คือมีส่วนในการดูแล พวกทางหรือว่าอะไรพวกนี้อยู่แล้วก็
ครับ ก็ต้องดูว่าต้นไม้นี่อยู่ในการดูแลของทางของของกรมทางหลวงไหมนะครับผมนะครับผมอ่ะก็มาฟังคำวินิจฉัยของศาลปกครองสูงสุดดูนะครับว่าคดีนี้
ครับ ครับผม
จะว่ากันอย่างไรนะครับ
ครับ
ก็ศาลปกครองสูงสุดพิจารณาแล้วเห็นว่านะครับในขณะที่เกิดเหตุการณ์นั้นนะกิ่งของต้นกระถินได้หักลงมาเองโดยไม่ได้เกิดจากภัยธรรมชาติเช่น
อืม
วาตภัยอุทกภัยอัคคีภัยแผ่นดินไหวหรือเกิดจากภัยอุบัติภัยต่าง แต่มีสาเหตุมาจากความไม่สมบูรณ์แข็งแรงของต้นไม้ซึ่งต้องใช้เวลานานพอสมควรที่จะทำให้ภายในของต้นไม้มีสภาพผุกลวง จนเป็นเหตุให้กิ่งไม้หักจากต้นและจากส,
อืม
สภาพต้นไม้ที่เจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบ ไม่พบศัตรูพืชทำลายภายในลำต้น แต่ถ้ามีศัตรูพืชเข้าไปทำลายต้นไม้ก็อาจหักโค่นได้อย่างไรก็ตามหากเจ้าหน้าที่ของผู้ถูกฟ้องคดีหมั่นออกตรวจตรา ตัดแต่งกิ่งของต้นกระถิน และใช้ความรอบคอบระมัดระวังย่อมต้องพบความผิดปกติของลำต้นและกิ่งของต้นกระถินดังกล่าว
อืม
ประกอบกับ เมื่อพิจารณาภาพถ่ายที่คู่กรณีนำส่งศาลก็จะเห็นว่ากิ่งของต้นกระถินที่หักลงมานั้นบริเวณโคนกิ่งที่ต่อมาจากลำต้นมีมีลักษณะผุกลวงนะครับผมเมื่อขณะเกิดเหตุไม่ปรากฏว่าได้มีภัยธรรมชาติหรืออุบัติภัยต่างๆเกิดขึ้นจนเป็นเหตุให้กิ่งไม้หักดังนั้นการที่กิ่งของต้นกระถินหักลงมาทับผู้ฟ้องคดีและบุตรสาวขณะขับขี่รถจักรยานยนต์ไปตามทางหลวง จึงไม่ใช่เกิดจากเหตุสุดวิสัยแต่เป็นความบกพร่องของกรมทางหลวง อันเกิดจากความประมาทเลินเล่อของเจ้าหน้าที่ที่ละเลยต่อหน้าที่ไม่หมั่นตรวจตราและใช้ความรอบคอบในการดูแลต้นไม้ในเขตทางหลวง
อืม
เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอันตรายและมีความเสียหายให้แก่ผู้ใช้ทางหลวง และโดยที่กรมทางหลวงเป็นหน่วยงานทางปกครองซึ่งมีอำนาจหน้าที่ในการจัดให้มีและบูรณะบำรุงรักษาทางหลวงซึ่ง รวมถึงต้นไม้ที่อยู่ในเขตทางหลวงด้วย
อืมตรงนี้ชัดเจนเลยนะครับ
ครับ แต่กลับละเลยต่อหน้าที่จนเป็นเหตุให้กิ่งของต้นกระถินหักลงมาทับผู้ฟ้องคดีจนได้รับบาดเจ็บสาหัสและร่างกายพิการรวมทั้งบุตรสาวของผู้ฟ้องคดีได้ถึงแก่ความตาย จึงถือได้ว่ากรมทางหลวงกระทำละเมิดต่อผู้ฟ้องคดีนะครับผมตาม มาตรา สี่สองศูนย์
ครับผม
แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์กรมทางหลวงจึงต้องชดใช้ค่าสินไหมทดแทนให้แก่ผู้ฟ้องคดีนะครับผมโดยศาลปกครองสูงสุดได้วินิจฉัยกำหนดค่าค่าสินไหมทดแทนให้ชดใช้
ครับ
อ่าเป็นค่าเสียหายก็ก็ตามที่ ตรงนี้ค่าเสียหายเราก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับก็คือหมายถึงว่า
ครับผม
ก็ ทางกรมทางหลวงศาลก็ วินิจฉัยว่ากรมทางหลวงต้องรับผิดชดใช้ค่าเสียหายให้แก่ผู้ฟ้องคดีนะครับผม
ต้องรับผิดใช่ อืมครับ
ส่วนเท่าไหร่ยังไงก็เราก็ไม่พูดถึงแล้วกันนะครับผมถือว่าเรื่องนี้ก็คือเป็นอุทาหรณ์นะครับให้กับผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับหรือ
ครับผม ครับ
หรือ ทางหน่วยงานของรัฐ
ครับ
ที่ดูแลถนนนั้นนะครับผมว่า
ครับ
จะต้องดูแลอย่างไรนี่พูดถึงต้นไม้ที่ผมเล่ามาตั้งแต่ต้นถ้าฟังจากคำวินิจฉัยของศาลปกครองสูงสุดนี่ก็จะเห็นได้ว่าต้นกฐินนี้ผุผุกลวง
ครับ อ่ามันเริ่มกลวงแล้ว
แสดงว่ามันไม่ใช่ต้นไม้ที่
ครับ สดใหม่หรือว่าปกติอ่าครับผม
ที่เป็นสดใหม่ปกติอ่าหรือว่าเป็นถ้าต้นไม้สดใหม่เกิดมาจากอุทกภัยหรือวาตภัยหรือลมพัดแรงอะไรเงี้ยครับผมแสดงว่าไม่ได้เกิดจากเหตุสุดวิสัยนะครับผมเกิดจากเหตุที่ต้นไม้ผุกลวงและไม่ได้รับการตัดแต่งนะครับผม
ครับ อืม อืมครับ
ก็ศาลก็เห็นว่า ทางหลวงมีหน้าที่แต่เมื่อไม่ได้ทำหน้าที่ในการตัดแต่งต้นไม้ให้อยู่ในสภาพที่ไม่เป็นอันตรายต่อผู้ใช้ทางเนี่ย
อืม ครับผม
ก็ละเลยต่อหน้าที่นะครับผมก็ก็ต้องรับผิดไปส่วน
อ่าก็ถึงต้องรับผิดไปนะครับ ครับ
ส่วนถ้าเป็นเหตุสุดวิสัยจะเป็นอย่างไรไอ้เรื่องนี้ก็ต้องไปว่ากันเป็นเป็นข้อเท็จจริงถ้าเป็น คดีก็ก็ต้องไปว่ากันเป็นแนวแนวไปนะครับแต่ถ้าเป็นเรื่องนี้ก็คือ
อ๋อเป็นเคส by เคสนะครับ
ก็เป็นอย่างนี้นะครับผมแต่ถ้าถ้าถามว่าเอาแล้วเหตุสุดวิสัยถ้าถ้าเป็นเหตุสุดวิสัยล่ะถ้าเกิดลมพัดแรง
อ๋อครับผม อ่า
ฝนตกหนักลมพัดแรงจะเป็นยังไง
ใช่ใช่ครับ
ก็ ก็แสดงว่าถ้าข้อเท็จจริงเปลี่ยนไปเป็นลักษณะนี้แสดงว่าคำวินิจฉัยอาจจะแตกต่างจากนี้ไปได้นะแต่ผมก็ไม่ขอบอกว่ามันจะแตกต่างหรือเปลี่ยนไปอย่างไรนะครับผมเพราะว่าผมได้นำเรื่องนี้มา
อ๋ออาจจะเปลี่ยนไปอืมครับ <laughs> ครับผม ครับ
มาพูดกันนะครับว่าถ้าเป็นการดูแลต้นไม้ที่ผุกลวงหรือว่าอะไรเนี่ยก็
ครับ เป็นหน้าที่
ใคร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 มีหน้าที่ดูแลถนนหรือสร้างถนนหรือบำรุงรักษาถนนนั้นก็ต้องมีหน้าที่ดูแล
ครับ อืมครับ
ถ้าเทียบเคียงกันกับ เมื่อตอนต้นพี่ต้นตาลถามผมว่าเอ๊ะแล้วมีใครมีหน้าที่ดูแลถนนบ้างก็ที่ผมบอกว่าก็มีหลายหน่วยงานของรัฐที่ดูแลก็คืออย่างเช่นเนี่ยกรมทางหลวงก็ดูแล
ครับ อืมครับ
ทางหลวงในส่วนที่รับผิดชอบไป
ครับ ครับผม
ส่วนทางถนนถนนสาธารณะที่อยู่ในท้องถิ่น
อืมครับ
ท้องถิ่นก็มีหน้าที่ดูแลไปใช่ไหมครับผม
อืมครับ
จะเทียบเคียงกันได้ไหมก็เทียบเคียงกันได้นะครับผมก็สามารถจะเทียบเคียงกันได้เรื่องนี้ก็เป็นคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุดที่อเก้าสี่ห้าทับสองห้าแปดก็จดไว้เพื่อเป็นการศึกษาต่อไปนะครับผมก็วันนี้ก็ขอเป็นอุทาหรณ์แค่นี้นะครับ
ครับ ครับ อืม ครับ ครับก็เอาละครับก็วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่สุเช่นเคยนะครับที่นำอุทาหรณ์สนุกๆและก็ได้ความรู้เหล่านี้มาให้กับพวกเราได้ฟังกันนะครับสำหรับวันนี้ก็เวลาหมดหมดเวลาลงเช่นเคยนะครับผมกับพี่สุก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อนต้องพบกันใหม่อาทิตย์หน้านะครับ
ครับผม ครับผม
ก่อนจะจากกันไปนะครับก็ต้องขอขอบคุณสถานีวิทยุกระจายเสียงประเทศไทยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ด้วยนะครับที่เอื้อเฟื้อเวลากับพวกเราได้มาจัดรายการในวันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ